สวัสดีครับเอาเพื่อนหายไปไหนอ่ะทำไมไม่
ไม่เราทำอะไรกันอยู่
เอาเอาใหม่ดิเอาเอา
อ๋อสวัสดีใหม่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ั
มัน
ะ
บ
ยังไม่พร้อมกันเลยนะ
สวัสดีบ้างเหรอ
เอาใหม่สิ
อ๋อสวัสดีครับ
เอาก็
หนึ่ง
สวัสดีครับ
สองสาม
เอา สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันกับช่อง
ะ
อ้าว
หาอะไรทำ
หาอะไรทำดี
ดี
กูมาผิดช่อง
นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม
เป็นเกม
สปริงกันนะ
สปริง สปริงครับ
เริ่มเลย
และ ไงต่อ
ไม่ได้เตรียม
เออไม่ได้เตรียม
เดี๋ยวค่อยตัดฉากนี้ออกก็ได้
รีวิวห้องคอมมาต้น
เราจะมารีวิว
ถ่าย กดถ่ายเลยกด
นะครับเมื่อกี้
เออเมื่อกี้เมื่อกี้รายรายการต่อ
ต้องเปลี่ยน
เมื่อกี้ fail ครับเมื่อกี้
ไปครับ
fail มันไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้เฟล เมื่อกี้เป็น
เป็นแค่การแสดง
เป็นเพียงแค่
การแสดง
ครับ
เป็นเพียงแค่เอ่อช่วงเวลาที่ผิด
การแสดงครับ
จะมารีวิวนะครับ
พลาดไป
ผิดพลาดนิดหน่อยผิดพลาดนิดหน่อยเฮ้ย
วันนี้เราจะมาแบบ
แล้วทุกคนอย่าลืมนะครับกด subscribe
อย่าลืมเลยนะครับ
เออกด
หาอะไรทำดี
ก่อนที่ดูคลิปเรา stop
หาอะไรทำดีและ
เยอะ
หยุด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 
ช่องนี้
เราจะทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดผู้ชมคุณผู้ชมยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย
กดกันก่อนครับ
นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนดูถ้าเป็นเขาว่าง จัดไปครับหาอะไรทำดี
แล้วอย่าลืมอีกครับเรามีช่องแยกของตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ๆนี่ช่องบนหัวคนนี้
มี นี่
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 ตากล้องด้วยตากล้อง
ตากล้องด้วยตากล้องมันไม่เห็นอยู่แล้วครับไม่เป็นไร
ตะกล้องเดี๋ยวขึ้นได้
เออวันนี้นะครับเรา
ให้ถึงพันซับนะครับ แล้วตากล้องคนนี้จะออกมา
ขอพันซับไวๆนะครับผม
ช่วยๆกันกดนะครับ
ถ้าเกิดได้ก็ขอบคุณมากนะครับ
คนตัดต่อครับคนตัดต่อ
เออก็คนตัดต่อนะหน้าคนตัดต่อ
นี่นะคนละต่อ
หน้าหน้าต่อ
ต้องลำบากใจหน่อยนะครับสำหรับวันนี้
คนละต่อนะ
เออวันนี้นะครับเราจะมารีวิวห้องคอมที่โรงเรียนเรานะ
ห้องคอมห้องคอมที่ที่ที่ไหนนะที่ไหนนะที่โรงเรียนโรงเรียนไหนโรงเรียน
ที่โรงเรียน
อ๋อโรงเรียน
โรงเรียน โรงเรียนโรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนตืดโรงเรียนตืดโรงเรียน
โรงเรียนสักแห่งหนึ่งในจังหวัด
โอเคโรงเรียนสักแห่งจังวันนี้เราจะไปดูห้องคอมกันนะครับคร่าวๆนะครับก็กระดานดำนะเอาไปเขียน
โรงเรียนสักแห่งหนึ่งอะไรครับ
กระดานดำ
แบบว่า
นี่ครับ
แบบแบบว่าประมาณ
ความจริงครับ
สงสัยผมจะตาบอดสี
แบบ
มันเป็นสีดำครับผมมันเป็นสีดำ
ว่านี่คือกระดาษขาว
เออ
มันไม่ใช่กระดาษนี่
ดูนะครับผมจะโดนด่าไหมครับ
มัน
อะ เรียบร้อยครูด่าแล้ว
เฮ้ยครูดาครูดาครูดา
เนี่ยนะครับเออ
กระดานนี้เป็นกระดานวิเศษนะครับ
ฝั่ง
ครูอยู่
ฝั่ง
ถ้า
นู่นครับ
ทางนี้นะครับ
เกิด
แต่ก็แต่ก็
ใจเย็นใจเย็นถ่ายครูทำไมครูไม่ได้อยากออกทีนะ
ก็นี่นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานครูนะครับตรงนี้มันคัดเอาท์เปิดคอม
เป็นโต๊ะทำงานของครูนะคะ เป็นเป็นฟล็อก
ถ้าครูหันมาก็ตายเลยนะครับ
นี่ครับแล้วก็ครับโซนทางนี้ก็จะเป็น
เป็นคอมคอมพิวเตอร์
โน้ต คอมทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช้ในการเรียนการสอนนะครับผม
เขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
นี่นะครับ เอชพี
เขาไม่ได้จ่ายแต่เรากิน
ทั้งหมดเลย
อันนี้นะครับ
ทุกวัน
เป็น Windows สิบทั้งหมดทุกตัวแอลสามทุกตัว
ขายสั่งซื้อสองร้อยบาทนะครับซื้อได้นะครับ
โทรศัพท์ผม
ทักทักมาได้นะครับในเฟซนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
เอออย่าลืมไปกดติดตามเฟซผมด้วยนะครับผม
ใต้ ครับเออณัฐพงศ์
ศิริวงศ์นะ
อ๋อสิริวงศ์
ขึ้น Facebook
ขึ้นเฟซบุ๊กขึ้นเฟซบุ๊ก
เรียบร้อยขึ้นแล้วอ่ะหน้าหน้าคนตัดต่อ
คนติดต่อ นี่ครับโทรศัพท์ครับ
หน้าคนตัดต่อ
มีอะไรอะครับคุณ
ติดต่อได้เลยครับ ติดต่อได้เลยครับ สองร้อยบาทครับ
ไม่ป่ะ
มีอะไรอะครับคุณออโต้
จนกว่าสปอนเจอร์ <laughs> สปอนเซอร์จะเข้านะครับ
อันนี้เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
เราจะไม่เปิดเผยว่าเรากินน้ำอะไรอยู่นะครับสิบบาทนะครับ
โอ้
แต่ว่าเราจะไม่บอกว่าคือน้ำ
เรากินทุก
ปิด
อะไรนะครับ
วันเรากินทุกวัน
ปิดปิดพอแล้ว
กินทุกวันเลยนะครับ
ทัวร์คอม ทัวร์ห้องคอมครับผม
มานี่นะครับมานี่ประมาณนี้นะครับ
น้ำกู
ห้องคอมเราก็จะมี
นี่ครับห้องคอม
นี่คือวิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องนะครับ
ห้องคอมครับ
อย่างแรกก่อนที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์คืออะไรครับคืออะไร
ห้องคอมผม มีเมาส์ครับ นี่ ตามจริงมันใช้แบบนี้นะครับ
ไม่ไม่คุณนั่งผิดวิธีมานี่เดี๋ยวผมจะสอนให้
เอ้า เฮ้ย
อ้าวอย่างแรกนะครับ
ผมนั่งผิดวิธีเหรอครับผม
อย่างแรกเราต้องนั่งลงก่อนนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่นั่งบนนี้
จากนั้น ก็ นี่ครับ
โอ้
นั่งเก้าอี้ที่ถูกต้องนะครับ
อย่างแรกที่เราต้องทำในคอมก็คือ เราเราไม่ควรเอานี้ขึ้นมาก่อนครับ เราควรเปิดนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ไม่งั้นทำไม่ได้แน่นอนผมขอบอกเลยครับ
ทำไม่ได้ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องนะครับอย่าไปหาทำนะครับนั่งแบบนี้
ใช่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 ถูกต้องจริงๆนะ อย่าไปหาทำอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นเพียงแค่มุกตลก
การแสดงเท่านั้นนะครับเป็นมุกนะมันเป็นมุกระวังไว้ด้วยอย่าอย่าไปทำนะขอร้องครับ
ครับ ระวังหัวแตก
เนี่ยครับเออห้องคอมเราก็จะมีประมาณนี้นะครับมาตร
ถ้าครูเดินมานะครับก็เรียบร้อยนะครับ
มาตรฐานเลยนะครับมันจะมีเมาส์
เมาส์
หลักๆมีเมาส์
เมาส์สามารถ
ครับ
รองรับ
คุณอ่า
แรงกดได้
ดูนะครับ
ใครใครกดอ่ะใครกดอ่ะ
ฟังฟังเสียงครับใกล้ๆครับอ่าซูมซูม
เอส เอ็ม อาร์ นะครับ
โอ้กดเร็วมาก
เป็นตะคริวไปอีกสองเดือนครับ
<laughs>
เราจะเป็นอ่าถ้าเกิดอ่าเขาไม่มาทำคลิปนะครับ
จัดไป
ก็ไม่ต้องแปลกใจ
ก็อย่าลืมฝากมาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลแล้วก็อย่าลืม
แล้วผมแนะนำครับว่า
ซับช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมถ้าผมได้เข้าโรงพยาบาล
ผมแนะนำผมขอแนะนำว่าเมาส์อ่ะมันต้องใช้แบบนี้นะครับผมเนี่ยต้องใช้แบบนี้
เออ เป็นวิธีการใช้ที่ถูกต้อง
แต่ถ้าเรา
ใช่
มีเมาส์แล้วถ้าเราไม่มีคีย์บอร์ดเรา
ถูกต้อง
ถ้าใช้ปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ
ก็ทำงานไม่ได้นะครับ นี่คือวิธีการใช้งานคีย์บอร์ดที่ถูกต้องนะครับ
ครูด่าแล้ว
หันไปหันไปหันไปหาครูถ้าครูหันมานะครับเรียบร้อยนะครับ
พวกผมก็แบบตัดต่องานก็จะทำกันแบบนี้นะครับ
แล้ว ห้องคอมเรานะครับติดแอร์สองเครื่อง
แต่กับทางเราแต่ครับติดแอร์เป็น
แอร์สองเครื่องนะ
เปิดเก้าโมง
เย็นสบาย
ปิดสามบ่ายสามนะครับ เปิดเก้าโมงปิดบ่ายสาม
ก็จะประมาณนี้นะครับห้องคอมอ่ะขอปิดคลิปไปเลยมาเสร็จแล้วเออประมาณนี้
โอ้ดีดีดี
ก็
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ทุกคนที่มาดูช่องหาอะไรทำดีด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คนที่เข้ามาดู
subscribe
และขอลาตัวกันก่อน
บ๊ายบา ย
แล้วก็อย่าลืมกดซับช่อง
อ้าว
หาอะไรทำ
ดี
แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ส่งเงินมาให้คนตัดต่อด้วย
และ
โอเคครับ
บายบาย
ถ้าเกิดเพื่อนของคุณว่างก็อย่าลืมแชร์คลิปไปให้ด้วยนะครับ
อ้าวยังไม่บายบายแล้วครับ
โมมีอะไรจะพูดอีกไหมฉันจะได้ปิดแล้ว
ไม่มีแล้วเออ
เอางั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ